ขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณค่ะ วันนี้น้องไปไหน น้องไม่มาด้วย
Mov, mov hais li tso plaub.
ขอบคุณครับ ช้อนอยู่ทางโน้นเหรอ จ้ะ ครับ จ้ะ เอ้ย จ้ะ จ้ะ อาจารย์ได้ ลูกละ 5 บาท หยิบ แก้วมังกรจ้ะ
แม่ยายนะ
5 บาท 5 บาท
ระวังรถนะคะ วิ่งยังไม่ได้สนโลก
หยิบเลยจ้า เอาอะไรลูกหยิบเลย
นี่ไง หวาน
เออ ลูกละ 5 บาทลูก แก้วมังกรลูกละ 5 บาท เอ้ย จะเอาลูกใหญ่ลูกเล็กครับ พี่ชายไปขายแก้วมังกรหน่อย ครับ อันไหนลูก 5 บาทจ้า 5 บาทครับ จ้า 10 บาท ทอน 10 ขอบคุณค่ะ
แล้วเราไปช่างหมอพ่อเรา
หยิบเลย